สวัสดีค่ะพี่เมย์เมธินีแฮนด์เมดค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะพี่เมย์จะสาธิตวิธีการใช้ตัวที่ใช้ป้อนไหมตัวนี้ค่ะ ตัวป้อนไหมตัวนี้จะมีลักษณะคล้ายๆกับ ปลอกนิ้ว หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เวลาเราใช้เราจะใส่เข้าไปในนิ้วแล้วไหมมันจะผ่านออกสองด้าน คือด้านฝั่งทางนี้กับด้านฝั่งทางนี้ค่ะ เวลาใช้งานนะ เวลาใช้งานข้อดีของมันก็คือไหมจะไม่บาดมือเรา แล้วถ้าจะใช้วิธีนี้ได้ก็คือคุณจะต้องถักโดยที่ไม่ใช้ไหมพันมือค่ะ เวลาเราวางเราก็จะวางตามที่เราถนัด ไหมมันจะผ่านมาแบบนี้ พี่เมย์ใช้วิธีเอาไหมผ่านมือเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ใช้นิ้วเนี่ยค่ะจับมันไว้ มาดูวิธีใช้งาน เวลาเราถักไหมมันก็จะเลื่อนผ่านห่วงมาตัวที่เป็นตัวกำหนดให้ไหมออกช้าหรือออกไวจะอยู่ตรง2นิ้วด้านล่างเป็นตัวประคองไหม เวลาเราถักนะคะ ไหมก็จะผ่านออกมาแบบนี้ อันนี้พี่ถักจากงานจริงเลยนะคะ งานจริงเสื้อตัวที่ถักอยู่ตรงคลิปปัจจุบันนะคะ MF078 เวลาเราถักก็จะเหมือนกับเรา มีปลอกนิ้วช่วยให้ไหมไม่บาดมือเรา นะคะ ตรงนี้เราก็จะสามารถถักได้นาน ชิ้นงานตัวนี้มีน้องใน Facebook นะคะเขาส่งมาให้พี่เมย์ ส่งมาให้พี่เมย์ใช้ฟรีๆเนี่ยแหละค่ะ เขาซื้อเข้ามาแล้วก็ ไม่ได้ใช้ก็เลยลองส่งมาให้พี่เมย์ใช้ดู พี่ลองใช้ดูแล้วโอเคนะคะมันช่วยให้เราถักได้นานขึ้นนิ้วไม่กิ่วไหมไม่บาด ใช้ได้กับไหม หลายชนิดเลยนะคะ ใครสนใจชิ้นงานชิ้นนี้พี่เมย์ไม่ได้ขายแต่ว่าจะลงข้อมูลของคนขายไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะคุณลองเข้าไปคุยกับน้องเขาดูนะน่าจะเป็นสินค้า pre-order นะคะ ต้องมีจำนวนคนสนใจพอสมควรถึงจะสั่งเข้ามาค่ะ ราคาก็น่าจะไม่แพงก็ลองคุยกับน้องดูอ่านตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ นะคะแล้วเราก็ถักต่อไป เราก็จะถักต่อไปแบบนี้ได้เรื่อยๆถักแล้วเพลินนะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องไป กลัวไหมมันบาดมือไหมก็จะผ่านออกมาเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ ทีนี้ถ้าเราหยุดงานเราพักทำไงนะคะ เราดึงห่วงตัวนี้ออกมาคุณดูไหมนะคะไหมมันจะผ่านช่อง ดึงห่วงตัวนี้ แล้วเราจับงานแบบนี้ จับตัวชิ้นงานนี้นะคะ แล้วคุณเอาวางไว้ นะคะคุณก็ไปทำธุระได้พอกลับมาคุณจะเอามาใช้ต่อ คุณก็ใส่นิ้วเข้าไป ใส่นิ้วเข้าไปที่เดิม รูดตรงนี้เข้ามาเอามือจับนี่ไว้นะ รูดออกมา เอาเข็มใส่ เอาไหมผ่านนิ้วเหมือนเดิม ผ่านนิ้วนาง มาหานิ้วก้อย ไหมจะเป็นแบบนี้ แล้วคุณก็ถักต่อ ข้อสำคัญก็คือเอาไว้ให้พ้นมือเด็กนิดนึง เพราะว่า ตรงนี้กับตรงนี้ ถ้าเด็กเอาไปเล่นก็น่าจะอันตรายอยู่นะคะ ก็เก็บให้พ้นมือเด็กนิดนึง ทีนี้มาดูวิธีใส่ไหม นะคะ วิธีใส่ ถ้าตอนออกก่อนหลังจากที่เรา บอกว่าเราไม่ใช้ละ เราจะเอาตัวนี้ออกทำไงนะ วิธีเอาไหมออกก็ธรรมดาปกติมันค่ะ พาดผ่านย้อน นะคะย้อน ออกแล้วนะคะ ด้านซ้าย นะทีนี้มาดูด้านนี้ ออกวนมาเลยค่ะ ออก ลักษณะของตัวชิ้นงานเวลาใส่นิ้วก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้ถ้าตอนเริ่มล่ะ ตอนเริ่ม ยังไม่เคยใช้เลยจะลองใช้ตัวนี้วิธีใส่ อันนี้เป็นไหมตอนที่เราเริ่มงาน เอาตัวปลอกนิ้วนี่ใส่นิ้วเข้าไปก่อนนะคะ อันนี้เป็นไหมที่เราจะใช้งาน พี่เคยเห็นบางคนเขาใช้วิธีนี้นะคะ ใช้วิธีเอาปลายไหมเนี่ย สอดผ่านมาถึงฝั่งนี้ ของพี่มีวิธีง่ายกว่า คุณเตรียมไหม พร้อมจะใช้งาน วิธีเตรียมไหมนะคะ พี่จีบ จีบอย่างนี้นะคะ ผ่านนิ้ว นางมานิ้วก้อย แล้วดีด เวลาดีดจะเอานิ้วกลางกับนิ้วโป้งมาจับ ปกติเราถักอย่างนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะเอาตัวนี้ใส่ มันจะมีสองด้านนะคะ ด้านนี้กับด้านฝั่งนี้ ใส่ด้านนี้ก่อน ใส่ด้านนี้นะ มาทางนี้ค่ะ แล้ววน เข้าไปละ มาดูฝั่งด้านนี้ ฝั่งอันทางขวามือ ฝั่งขวามือจะวนอย่างนี้ไม่ได้ เพราะว่ามันย้อนกันเห็นไหมคะ ฝั่งขวามือ มันไม่มีที่ให้คุณวน คุณพาดอย่างนี้ก่อน พอคุณพาดเสร็จแล้วคุณใช้มือคุณช่วย ดึงค่ะ มาแล้วมันจะเข้าไปในห่วง งานจะเป็นแบบนี้ แล้วเวลาใช้มันก็จะเลื่อนอยู่ในห่วง เวลาเอาออกนะคะ ดึงย้อนปกตินี่ค่ะ ออกข้างนี้ก่อน ทางนี้ก็ออกแบบนี้ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวลองไหมสีเข้มให้ดู พี่ลองไหมสีเข้มให้ดูนะคะ อย่างแรกเอาปลอกใส่นิ้ว ใส่ด้านไหนก็ได้นะคะ ด้านนี้ก็ได้ หรือจะเปลี่ยนมาด้านนี้ก็ได้ อันเดียวกัน เห็นไหมคะ เพราะว่าสองด้านนี้มันสลับกันอยู่ จะเข้าฝั่งไหนก็ได้นะคะ ฝั่งนี้ก็ได้ ฝั่งนี้ก็ได้ แล้ววิธีใส่ไหม เราเอาไหมพาดมือก่อน จีบนะคะ จีบเหมือนเดิม เนี่ยพี่จีบ พอจีบอย่างนี้เสร็จแล้ว ไหมตัวนี้จะลงที่นิ้วนาง พาดนิ้วก้อย พอนางกับก้อยเสร็จปุ๊บ ดีด ดีดนิ้วกลางจะมาจับไหมกับนิ้วโป้งแทน นิ้วชี้จะดีดไหมออกมา พอดีดไหมเสร็จแล้วจะเอาไหมใส่ เอาไหมใส่ฝั่งทางนี้ก่อน นี่นะคะ จับเส้นนี้นะ พาด หมุน นะ ฝั่งทางนี้พาดมาทางนี้ พอพาดมาเสร็จแล้วเราจะเอาใส่ เราดึงห่วง เห็นไหมดูเส้นไหม เนี่ย แล้วมันก็จะเข้าไปในห่วง ลองดูค่ะ พี่ลองใช้ดูแล้วนะคะ ข้อดีของมันก็คือไหมไม่บาดมือ แล้วเราสามารถถักได้นาน ปล่อยไหมก็คล่อง แต่คุณจะต้องเปลี่ยนวิธีการถักก็คือไม่ถักเอาไหมพันที่นิ้ว สำหรับคนที่ถักโดยที่ใช้พาดผ่านนะคะ คุณจะสามารถใช้ตัวนี้ได้ดี แล้วเวลาคุณถักคุณก็ถักต่อ ถ้าเราเริ่มงานเราก็เริ่มถักของเราปกติเนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็สามารถปรับได้ จะเอามาไว้ด้านนี้ก็ได้ นะ หรือจะเอาไปอย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่เรา ลองดูอุปกรณ์ดีๆ เสริม เวลาเราถักงานโครเชต์ที่พี่เมย์แนะนำอีกอันหนึ่ง ลองดูค่ะ สนใจสั่งซื้อ พี่เมย์ไม่ได้ขายนะคะ ตัวนี้รีวิวให้น้อง คนขายอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ ลองหามาใช้ดู นะคะ ข้อมูล ของชิ้นงานตัวนี้นะคะ เรียกพี่เมย์เรียกปลอกนิ้วนะคะ แต่ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาเรียกว่าอะไร ปลอกนิ้วเหล็กนะ ลองดูค่ะ อ่านตรงคำอธิบายนะ พบกันคลิปต่อไปที่ YouTube ช่องพี่เมย์ เมธินีแฮนด์เมดค่ะ ขอบคุณค่ะ